สวัสดีค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราจะได้เรียนเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องรักเมืองไทยค่ะ เด็กๆเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยของเราเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆของประเทศไทยไปแล้วนะคะ ในวันนี้ครูเจนก็จะทำตามที่เราได้ตกลงกันไว้ว่าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือจะพาเด็กๆไปดูประเพณีที่สำคัญนะคะของแต่ละภาค เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้ไปแล้วว่าประเทศไทยเรานี้นะคะมี 4 ภาคด้วยกัน ก็คือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือเรียกว่าภาคอีสานค่ะ แล้วก็ภาคใต้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าแต่ละภาคนะคะก็จะมีความแตกต่างกันนะ เป็นประเทศไทยเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีลักษณะมีประเพณี ความเป็นอยู่วิถีชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ ในแต่ละภาคเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ว่าแต่ละภาคนั้นมีประเพณีที่สำคัญอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ประเพณีสำคัญของทางภาคเหนือ ประเพณียี่เป็ง เป็นการปล่อยโคมลอย พร้อมกับการลอยกระทง สถานที่ถูกจัดให้มีแสงไฟเหลืองนวลทั่วบริเวณ พร้อมกับมีการละเล่นที่หลากหลาย
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เรา
ประเพณีปอยส่างลอง หรืองานบวชลูกแก้ว ก็คือการบวชเณรในช่วงวัยที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ประเพณีสำคัญของทางภาคกลาง ได้แก่ ประเพณีโยนบัว จัดขึ้นในแม่น้ำสายหลัก ผู้คนจะโยนดอกบัวให้ลงเรือในขบวนแห่ ซึ่งมีองค์พระตั้งอยู่ด้วย เชื่อว่าช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าว เพื่อเสริมกำลังใจให้ชาวนาว่าผลผลิตจะได้มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อข้าวทุกเม็ดด้วย
ไม่ได้เป็นคานคู่หรือหลาย ๆ คานนะครับ เป็น
นะโมตัสสะ ภะคะวะ ติฏฐันตา สันติเก ยัง เทพันตุ นะโมตัส
ประเพณีสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ ประเพณีผีตาโขน เป็นการละเล่นที่ผู้เล่นต้องแต่งตัวเป็นผีตาโขน เชื่อว่าจะขับไล่ภูตผีและทำให้อยู่ดีมีสุข ประเพณีบุญบั้งไฟ มีที่มาจากนิทานพื้นบ้าน เชื่อว่าเป็นการส่งสัญญาณให้พญานาคเพื่อขอฝน จะต้องมีการสร้างบั้งไฟขนาดใหญ่แล้วจุดโดยพร้อมเพรียงกัน ประเพณีไหลเรือไฟ มีทั้งแบบที่ใช้เรือจริงๆ ตกแต่งด้วยไฟ และแบบที่ใช้ขอนไม้แล้วจุดเทียนตั้งไว้ เมื่อปล่อยให้ไหลไปตามแม่น้ำก็จะสว่างไสวสวยงาม เป็นการขอขมาแม่น้ำนั่นเองค่ะ ประเพณีสำคัญของภาคใต้ได้แก่ ประเพณีลากพระหรือชักพระ สามารถทำได้ทั้งทางบกและทางน้ำ ส่วนใหญ่นิยมใช้เชือกผูกองค์พระเพื่อลากพร้อมส่งเสียงร้องบทลากพระโดยพร้อมเพรียงกัน ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ เป็นการนำผ้าผืนยาวขึ้นไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ในวันสำคัญทางศาสนา ถือเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า
โอเคค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีต่างๆแล้วนะ บางประเพณีบางกิจกรรมเด็กๆก็อาจจะเคยไปร่วมกิจกรรมมาบ้างแล้ว อย่างเช่นลอยกระทงใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ยังมีประเพณีอีกหลายๆอย่างที่บางคนน่าจะเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ บางประเพณีก็มีอยู่หลายๆจังหวัด มีทั่วๆทั้งประเทศ แต่ว่าบางประเพณีก็ต้องไปดูเฉพาะจัดขึ้นที่ภาคนั้นนะคะ หรือว่าจังหวัดของเขาเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครที่อยากจะไปร่วมกิจกรรม หรืออยากจะไปดูประเพณีที่จริงๆก็ต้องไปท่องเที่ยวที่จังหวัดนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ต้องรอให้สถานการณ์โควิดเนี่ยหายหรือว่าหมดไปก่อนนะคะ เด็กๆจึงจะสามารถมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปร่วมกิจกรรมที่ต่างจังหวัดได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะ teacher จะพาเด็กๆนะคะไปเที่ยวนะ วันนี้ครูเจนให้เด็กๆดูประเพณีต่างๆแล้วนะ ตื่นตาตื่นใจใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ teacher ก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวทั่วไทย ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละภาคด้วยค่ะ โอเคค่ะ และมาถึงการบ้านของเราในวันนี้นะคะ การบ้านก็คือใบงานที่ 8 นั่นเองค่ะ ใบงานที่ 8 ฝึกเขียนตัวเลขค่ะ เราเขียนถึงเลข 6 แล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาเขียนเลข 7 8 แล้วก็ 9 กันค่ะ เด็กๆก็จะได้เขียนครบทุกตัวเลขแล้วนะ เดี๋ยววิธีการเขียนที่ถูกต้องเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เลข 7 เลข 8 เลข 9
นอกจากใบงานที่ 8 แล้วนะคะ ก็จะมีการบ้านของ teacher เนาะแล้วก็เดี๋ยวมีคัดไทยของครูเจนด้วยค่ะ วันนี้ตัวที่เราจะมาเขียนกันจะมี 3 ตัวอีกแล้วนะคะ เป็นตัวที่คล้ายๆกัน นั่นก็คือตัววอแหวน รอเรือ แล้วก็ทอธงค่ะ วอแหวน รอเรือ แล้วก็ทอธงค่ะ ทั้ง 3 ตัวนี้คล้ายๆกันอีกแล้วนะคะ วอแหวนกับรอเรือเด็กๆลองสังเกตให้ดีนะคะ ที่รอเรือมีวอแหวนซ่อนอยู่อีกแล้วค่ะ และรอเรือกับทอธง รอเรือมีหัวแต่ทอธงไม่มีหัว แต่เด็กๆสังเกตด้านบนนะคะ คล้ายกันเลยค่ะ ก็เหมือนกับว่าทอธงเนี่ยมีรอเรือซ่อนอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้นะ ใกล้เคียงกันเด็กๆจำให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันค่ะ
วอแหวน วอแหวน รอเรือ ธอธง ธอธง
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วอแหวน รอเรือ ทอธงค่ะ วอแหวน รอเรือ ทอธงค่ะ
และกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ เราไปประดิษฐ์ธงชาติกับครูไบร์ทกันค่ะ
สวัสดีค่ะครูไบร์ทนะคะ วันนี้ครูไบร์ทจะมาสอนเด็กๆทำงานศิลปะธงชาติกันค่ะ วันนี้นะคะเรามีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ นี่คือแผ่นธงชาตินะคะ และนี่คือกระดาษสีค่ะ กระดาษสีของเราจะมี2สีนะคะ มีสีน้ำเงินและสีแดงค่ะ แล้วก็ไม้ตะเกียบค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้คุณครูเตรียมไว้ให้นักเรียนในถุงแล้วนะคะ เด็กๆไปหยิบมาได้เลยค่ะ และสิ่งสุดท้ายคือกาวนะคะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เด็กๆเข้ามาดูใกล้ๆกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะฉีกกระดาษก่อนค่ะ ฉีกให้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ พอเราฉีกได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงค่ะ เพื่อในการปะลงไปในแผ่นธงชาติของเราค่ะ ช่องข้างบนที่สุดนะคะ เราจะแปะสีแดงค่ะ ตรงนี้สีขาวค่ะ สีน้ำเงินค่ะ สีขาวค่ะ และช่องสุดท้ายสีแดงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ธงชาติของเราต่อไปเราจะมาใช้ไม้ตะเกียบเป็นเสาธงกันนะคะ เรามาติดกาวกันเลยค่ะ เราทากาวจากข้างหลังตรงแผ่นที่เหลือตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ ทำเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูไบร์ทไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะสำหรับการบ้านในวันนี้นะ ไม่เยอะนะคะ เด็กๆ ค่อยๆทำไป แล้วก็งานที่ผ่านๆมาใครยังทำไม่เสร็จนะคะ เด็กๆ ค่อยๆทำค่อยๆติดตามไปนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย